หนึ่งปีมีครั้ง ตัวอ่อนจั๊กจั่น เมนูไหนก็อร่อย กราบสวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาโชว์ผลงานนะครับ ผลงานจากเมื่อคืนนะครับ เดินเก็บประมาณเกือบสองชั่วโมงนะครับ ใต้ต้นทุเรียนครับ มันจะเกาะอยู่ตามโคนต้นทุเรียนนะครับ หนึ่งปีมีครั้งนะครับสำหรับปีนี้ถือว่าค่อนข้างมีน้อยนะครับ ปกติจะเยอะมากครับ ต่อต้นก็เกือบสิบตัวนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ต้นนึงก็สามตัวสี่ตัวครับ ตอนนี้ครับทางใต้ครับทุเรียนเริ่มออกดอกเริ่มติดผลกันครับ มันจะมาช่วงนั้นครับ ตอนนี้ก็ซื้อขายกันอยู่ประมาณโลละสามร้อยสี่ร้อยบาทครับ ส่วนคนที่หากินก็ผมก็พอเก็บได้กินไปวันๆครับ วันละโลสองโลครับ ผมว่ามันในบรรดาแมลงทอด ผมว่ามันน่าจะอร่อยที่สุดแล้วครับ ตั้งแต่ผมกินมาผมก็กินมาเกือบทุกแมลงครับ มีตัวนี้ถือว่าสุดยอดครับ ส่วนมากที่ผมทำกินก็จะเป็นพวกลาบครับ เอามาลาบครับ ทอดแล้วก็ลาบครับ ใส่ผงลาบ โอ้ สุดสุดยอดครับ สุดยอด เป็นวิถีชาวบ้านครับ คนในเมืองค่อนข้างหากินยากนะครับ ผมมั่นใจได้เลย วิธีการเก็บก็ประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ มันก็จะเริ่มออกมาเกาะลอกคราบครับ ถ้าเราไปเก็บเร็ว เราก็จะได้ตัวที่ว่ายังแข็งๆครับ ยังไม่ลอกออกมาสุดครับ เป็นสีน้ำตาลนะครับ แต่ถ้าว่าสักสองทุ่มสามทุ่มก็จะเป็นตัวสีเขียวเป็นตัวอ่อนเลยครับ ถ้าเราเก็บเร็วก็เวลาเอามาทอดมันก็จะรู้สึกว่ากรอบๆมันๆครับ แต่ถ้าว่าเราจับมาในช่วงมันลอกคราบแล้วครับ รสชาติมันจะมันครับ เคี้ยวอร่อยสุดๆครับ เพื่อนๆต้องลองไปหาทานกันดูครับ ส่วนจั๊กจั่นที่ค่ำคืนนี้ผมจับมาได้ครับ ผมก็ยังคิดเมนูไม่ออกนะครับ ก็ฝากให้เพื่อนๆแนะนำเมนูกันมาได้นะครับ ผมเบื่อแล้วครับ กินแต่ลาบครับ เบื่อครับ กินทุกวันเลยครับ อาทิตย์นี้ ก็เพื่อนคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ คลิปนี้อาจจะดูไร้สาระครับ ก็ผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ